บอร์ดสลากกินแบ่งรัฐบาลยืนยันในการประชุมบอร์ดในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ รู้ผลจัดสรรสลากการกุศลรอบใหม่ ยี่สิบสอง ล้านฉบับ พร้อมกับยอมรับยังไม่พอใจการแก้ไขปัญหาสลากแพง แต่ในระยะ สอง นี้นะคะ ก็เชื่อว่าการทำงานจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะต้องการเห็นราคาขายสลากอยู่ที่ แปดสิบ บาททั่วประเทศค่ะ พลตรีอภิรัชต์คงสมพงษ์ประธานคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล ได้เตรียมประชุมคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ เพื่อหารือแนวทางการจัดสรรโควต้าสลากการกุศล ยี่สิบสอง ล้านฉบับ ที่จะหมดอายุสัญญาในเดือนนี้ ใน สอง แนวทางคือขยายเวลาต่ออายุสลาก ให้กับผู้ค้าสลากรายเดิมออกไปอีก สาม เดือน หรือจัดสรรรอบใหม่ทั้งหมด โดยย้ำว่าจะเป็นธรรมกับทุกฝ่ายทั้งผู้ค้ารายใหญ่และรายย่อยส่วนการจัดสรรสลาก สี่สิบแปด ล้านฉบับที่ผ่านมา มีรายย่อยทิ้งสลาก หกร้อย เล่ม ขณะนี้อยู่ระหว่างการกระจายจัดสรรให้กับผู้ค้ารายย่อยที่เคยลงทะเบียนไว้ก่อนหน้า สำหรับการเพิ่มรางวัลเลขหน้า สาม ตัวคาดว่าจะเริ่มได้ในงวดเดือนกันยายนนี้ ทางนี้ยอมรับว่ายังไม่พอใจกับการแก้ไขปัญหาสลากแพง เพราะต้องการเห็นราคาขายสลากอยู่ที่ แปดสิบ บาททั่วประเทศ ซึ่งจะต้องรอระยะที่สอง จากการลงพื้นที่ตรวจสอบการจำหน่ายสลากพบว่ามีผู้ค้าสลากเกินราคา สอง ราย เป็นผู้ค้ารายย่อยที่ไม่มีโควต้า และรับจ้างค้าสลากจากซาปัว ไปจำหน่ายในราคา หนึ่งร้อย บาท ซึ่งได้ทำการจับและปรับตามกฎหมายแล้ว